ครูพงษ์ถอยม้ามาที่ขอไข่หกเกาะกินเบี้ยริมครับ เซียน ซี เอ็ม ส่งเบี้ยไปไล่ม้า ครูพงษ์นำม้านะครับลงมารุก เซียน ซี เอ็ม หลบขุนมาที่จอสอง พอถึงจังหวะนี้ครูพงษ์เห็นเม็ดของเซียน ซี เอ็ม ยืนสง่างามตรงพื้นที่ตรงกลางนะครับ จึงส่งเบี้ยมาโจมตีเลยครับผม เซียน ซี เอ็ม ตัดสินใจนำโคนบุกเข้าไปครับ เพื่อโจมตีม้า ครูพงษ์ใช้เบี้ยกินเม็ดไล่โคน เซียน ซี เอ็ม ใช้โคนกินม้ารุก ครูพงษ์ใช้โคนขึ้นมากิน เซียน ซี เอ็ม นำโคนนะครับขึ้นไปกินเบี้ย จังหวะนี้ครูพงษ์นำเรือกอแปดมารุกครับ เซียน ซี เอ็ม ตัดสินใจนำขุนขึ้นไปที่งอสาม ครูพงษ์มองเห็นว่าโคนของเซียน ซี เอ็ม ยืนดีมากนะครับผม แม้ว่าเราจะมีเม็ดแต่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ยืนตำแหน่งดี เท่ากับว่าเม็ดเราก็ไม่ได้ใช้นะครับดังนั้นครูพงษ์จึงตัดสินใจนำเม็ด ยอมมาแลกกับเบี้ยเลยครับผมเพื่อไล่โคนคู่ต่อสู้ เซียน ซี เอ็ม กินแลกเม็ดครับ ครูพงษ์ใช้เบี้ยขึ้นมากินไล่โคน เซียน ซี เอ็ม ตัดสินใจถอยโคนกลับมา ครูพงษ์นำโคนหนุนขึ้นมาครับงอห้า เซียน ซี เอ็ม นำเรือกอนะครับออกคลองที่ชอชิงหนึ่ง ครูพงษ์นำเรือยอออกคลองชอช้างแปด เซียน ซี เอ็ม ตัดสินใจนำเรือไปรุก ครูพงษ์นำเรือมาปิด เซียน ซี เอ็ม กินรุกครับ ครูพงษ์ใช้ขุนกินต่อ เซียน ซี เอ็ม นำม้าไปตีรุก ครูพงษ์ตัดสินใจนำขุนขึ้นมาตรงๆครับไล่ม้า จังหวะนี้เซียน ซี เอ็ม นำเรือมาผูกม้าครับ ครูพงษ์นำเรือมาจับกินม้า เซียน ซี เอ็ม ตัดสินใจถอยม้ามาริมข้าง ครูพงษ์นำเรือมากด จะกินโคนนะครับ เซียน ซี เอ็ม นำเรือไปแลกนะครับไปต่อ ถ้าแลกเรือนะครับโอกาสชนะจะยากนะครับดังนั้นครูพงษ์ตัดสินใจนำเรือนะครับ ลงมาที่ชอช้างหนึ่งนะครับ เซียน ซี เอ็ม นะครับนำเรือบุกขึ้นไปชอชิงแปด ครูพงษ์นำขุนไปไล่เรือครับ เซียน ซี เอ็ม นำเรือไปกอแปดเกาะกินเบี้ยริม ครูพงษ์นำเรือมาที่กอหนึ่ง วางแผนหลอกให้เซียน ซี เอ็ม กินเบี้ยนะครับผม แล้วครูพงษ์จะนำเรือมาดัดหลังขุนคู่ต่อสู้นะครับ จังหวะนี้เซียน ซี เอ็ม ตัดสินใจกินเบี้ยครับผม ครูพงษ์นำเรือดัดหลัง เตรียมส่งเบี้ยคว่ำนะครับมารุกบังคับโคนกินแล้วเรือของครูพงษ์จะรุกจนนะครับ เซียน ซี เอ็ม ตัดสินใจนำม้านะครับไปตีรุก ครูพงษ์หลบขุนครับ เซียน ซี เอ็ม ใช้เรือรุก ครูพงษ์พยายามดูว่าจะหลบขุนตาไหนไม่ให้ติดตารุกนะครับ จึงหลบมาตานี้ครับ เซียน ซี เอ็ม รุกอีก ครูพงษ์นำขุนขึ้นมาตานี้ครับ เซียน ซี เอ็ม นำม้านะครับบุกขึ้นไปจะกินโคนของครูพงษ์ ครูพงษ์ได้เตรียมการที่จะรุกจนไว้แล้วนะครับผมนำเบี้ยรุกเข้ามา เซียน ซี เอ็ม ใช้โคนกิน ครูพงษ์นำเรือรุกจนอย่างสวยงามครับผม พอถึงตรงนี้ ผมคิดว่าคู่ต่อสู้อาจจะต้องยันเบี้ยไว้นะครับผมเพื่อปิดศึกทางด้านปีกขวานะครับ แต่คู่ต่อสู้เลือกที่จะเดินเบี้ยตัวนี้ครับผม เมื่อครูพงษ์เห็นดังนั้นนะครับ จึงช่วงชิงจังหวะในตานี้ด้วยการบุกคู่ต่อสู้ยอมใช้เบี้ยในกินออกนอกเลยครับ มาดูว่าครูพงษ์มีแผนอะไรนะครับ แต้มลักษณะนี้เรียกว่าชิงจังหวะบุกคู่ต่อสู้ก่อนนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้านะครับมากิน แล้วครูพงษ์นะครับนำเรือไปเกาะกินเบี้ยครับผม จะเห็นว่าคู่ต่อสู้นำโคนมาผูกเม็ดจะขาดนะครับ ถ้านำเรือไปผูก ครูพงษ์ก็อาจจะลอยเบี้ยริมนะครับ หรือเบี้ยตัวนี้ของคู่ต่อสู้ขาดครูพงษ์อาจจะนำม้านะครับ แลกกับเบี้ยโคนนะครับเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ มาดูว่าฝ่ายคู่ต่อสู้จะทำยังไงนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกนำม้านะครับ บุกขึ้นมา ยอมเสียเบี้ย ครูพงษ์พิจารณาในจังหวะนี้มองเห็นว่าโคนตัวนี้ไม่ขาดนะครับมีม้าผูกอยู่ จึงตัดสินใจนำเรือนะครับไปกินเบี้ยคร่อมม้าทั้งสองตัวนะครับ ดังนั้นถือว่าคู่ต่อสู้พลาดแล้วนะครับผมเสียเบี้ยฟรีและยังถูกคร่อมม้าด้วย เป็นการบังคับให้คู่ต่อสู้ต้องกินแลกโคนครับรุก ครูพงษ์ถอยม้ากลับมากินครับ ได้เปรียบสักหมากแล้วนะครับตอนนี้ จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำม้าเข้ามาครับ จะกินเบี้ยริม ครูพงษ์ชิงจังหวะในการบุกด้วยการนำเรือไปกดกินโคนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ในจังหวะนี้นะครับ เขารู้ว่าโคนขาดอยู่นะครับผม ที่ถูกต้องอาจจะต้องนำเรือนะครับไปผูกโคน แต่คู่ต่อสู้เลือกนำขุนนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจของการเล่นนะครับ ขึ้นมาที่ตาจอจานหกมาผูกโคน ดังนั้นการเดินขุนมาผูกตัวหมากในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นการเดินขุนที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆแม่ทัพรังแกลูกนะครับ จึงตั้งชื่อคลิปนี้ว่า แม่รังแกลูกนะครับ เพราะว่าขุนอยู่ตรงกลางนะครับ พร้อมที่จะถูกรุกเสี่ยงอันตรายนะครับผม ดังนั้นเป็นข้อคิดให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ การพิจารณาเดินขุนจะต้องดูให้รอบคอบ ดูให้ดีๆนะครับ เลือกตาที่ปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ครูพงษ์เลือกเข็นเบี้ยขึ้นไปจะไปหงายครับ ยังไม่ให้คู่ต่อสู้กินนะครับ แล้วคู่ต่อสู้นำโคนนะครับ มาไล่จะกินเรือของครูพงษ์ครูพงษ์ก็เลยลองวัดใจคู่ต่อสู้ดูนะครับ ทำแต้มหลอกให้คู่ต่อสู้กินเรือด้วยการเดินเรือที่ยอห้านะครับ ไปซ้อน มาดูว่าครูพงษ์มีแผนอะไรนะครับ แล้วปรากฏว่าคู่ต่อสู้ก็หลงกลครับ ตัดสินใจถอยโคนไปกินเรือ คู่ต่อสู้ลืมดูให้รอบคอบนะครับ แต้มเด็ดนะครับ ครูพงษ์ส่งเบี้ยคว่ำลงไปรุก แล้วขุนคู่ต่อสู้หนีไปไหนไม่ได้ จนตรงพื้นที่เซ็นเตอร์ทันทีครับผม นี่คือขุนรังแกลูกนะครับ